Xin chào, anh yêu em. สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ 你好 Selamat datang. မင်္ဂလာပါ 你好 사랑해요. Selamat datang. สบายดี Kumusta? Selamat siang. はじめまして。マサワンです。
นะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เป็นอาเซียนบวกสามนะคะ เมืองหลวงประเทศลาวคือเวียงจันทน์ แล้วก็ คำว่าขอบคุณ นะคะประเทศลาวใช้คำว่าขอบใจ นะคะผมรักคุณ แปลว่าอะไรคะผมรักคุณ ก็รักเจ้าหลายเด้อนะคะขอบใจค่ะ สวยงามเลยนะคะ งามสามคนเห็นไหมคะคนละแนวกันมาคนละแนว
ตอนเที่ยงครับตอนเที่ยง
Selamat siang ค่ะ
อ่าสวัสดีตอนเย็นครับ
Selamat sore
อ่าสวัสสวัสดีตอนกลางคืนครับ
ตอนกลางคืนก็ Selamat malam
โอ้
พม่านะคะ เดิมชื่อพม่านะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเมียนมานะคะ มีเมืองหลวงก็คือเมืองย่างกุ้งค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ของเรานะคะ เป็นเมือง เป็นเมือง แห่งภูเขาไฟ